และตอนนี้โฟล์คอินดี้ก็มาอยู่งานมหกรรมฟรีคอนเสิร์ต วันที่ 11 และ 12 เดือนสิงหาคม คืนนี้เป็นคืนแรกครับ วันนี้ก็พบกับก้อง ห้วยไร่ และฟักกิ้งฮีโร่ ออกมาค่ำคืนนี้ก็ออกมาปล่อยแก่หน่อยครับ มาชมบรรยากาศภายในงาน มีร้านค้ากว่า 100 ร้านครับ และในวันพรุ่งนี้วันที่ 12 ก็จะมีงานเป็นคืนสุดท้าย ปิดท้ายคอนเสิร์ตก็จะเป็นบอดี้สแลมครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปดูบรรยากาศภายในงานกัน และนี่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โฟล์คอินดี้บันเทิงเดินทาง